ทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับวันนี้มีผมกุมารดำชัยชนะทัศมีและก็คุณออสเกลสมมุติศักดิ์มุสริรับหน้าที่ดำเนินรายการเหมือนเดิมครับ
ก็พากันมาวิกแอร์นะเวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับ เย็นฉ่ำเลยนะครับมีผ้าใบใหม่
ไม่ใช่เทพประสิทธิ์นะเนี่ย
ไม่ใช่ครับนี่ราชดำเนินนะครับเปลี่ยนผ้าใบใหม่เปลี่ยนสปอนเซอร์นะครับเป็นซันวู
ครับ ก็นี่ในศึกชูเจริญมวยไทย
ครับ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่แหละ
ครับ
นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สนุกนะครับ คชสาร ว.วิวัฒนานนท์เจอกับลมอีสานศิษย์ซ้ออึ่งครับคุณสุนทรอู่ทองครับขึ้นถอดมงคลให้กับลมอีสาน
ก็ทางด้านคชสารเนี่ยต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ด้วยครับ
ครับ
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
นี่ครับกองล่าสิทธิ์หมื่นโสนะ ขึ้นถอดมงคลให้กับคชสารครับอ่ะยกแรกครับว่ากันไป จัดไปครับคู่นี้ สูงยาวเข่าดีอยู่ที่คชสารจากสุรินทร์ครับ ส่วนอาวุธแรงแข็งขันอยู่ที่สกลนครครับลมอีสาน
เป็นมวยเข่าดุดันนะลมอีสานเนี่ย แต่วันนี้นี่ได้เปรียบน้ำหนักก็จริงครับ แต่รูปร่างนี่โอ้โห ค่อนข้างจะเสียเปรียบเลย
ครับ ดูครับอาวุธแรงกับกรรมการณรงค์รวมจิตเป็นผู้ห้าม
ถีบสกัดไว้ก่อนครับ
ต่อน้ำหนักสองปอนด์ด้วยคุณน็อตได้คชสารต่อให้สองปอนด์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ยกแรกก็ยังโยกหาจังหวะกันอยู่
เปลี่ยนผ้าใบแล้วสวยไหมคุณน็อต
สีแปลกตาไปเลยนะ
ครับ อ่าครับยกแรกก็ยังดูชั้นดูเชิง ขึ้นมาเนี่ยเลทเปิดเสมอคชสารนะครับ หมดยกแรกไปแล้วครับก็แฟนมวยยังนั่งเฉยๆ ตากแอร์เย็นๆไปก่อน อ่ามาดูยกสองครับน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ครับ
โอ้โห ทักทายด้วยแข้งมาแล้วครับ คชสาร
ลมอีสานนี่ซ้อมอยู่สอสมหมายครับ ใช้สีเสื้อของสอสมหมายครับ ศิษย์ซ้ออึ่งเนี่ยซ้ออึ่งก็คือภรรยาคุณสมหมาย
ครับ
แต่ถ้า ซอออสนี่ ใครครับ
ผมนี่แหละ
อ๋อซอออส ฉายาซอออสนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะฮะ
ครับ
เพราะแกชอบสะพายกระเป๋าสัมภาษณ์นักมวย
<laughs> อ่ะ ล็อกตีเลยครับลมอีสาน คชสารนี่ต้องใช้รูปร่างที่ได้เปรียบครับ
ครับ
โอ้โห ดักเข่า
สำหรับแฟนหมัดมวยสามารถติดตามนะครับทัศนวิจารณ์นะครับรวมถึงเนื้อตัวนักมวยบทสัมภาษณ์ได้ในรายการมวยไทยรายวัน นะครับ ทุกวันเลย จันทร์ถึงศุกร์นี่ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งเสาร์อาทิตย์ สิบโมงห้านาทีถึง สิบเอ็ดโมง
ก็เริ่มวันที่สองพฤศจิกายน
ครับ
นะสำหรับเสาร์อาทิตย์นะที่เวลา
จะปรับเปลี่ยน
อ่าเร็วขึ้นมา
ส่วนไฮไลท์มันๆแบบนี้ครับเสาร์อาทิตย์จะมี ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ครับ
นะครับจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีหรือ ห้าทุ่มห้านาทีจนถึงเที่ยงคืน นะครับแล้วก็รีรันตอนเช้า เก้าโมงตรงนะครับ
ครับ
นี่คือเวลาที่ออกอากาศ
แฟนมวยหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะ
ใช่แล้วก็มีการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยเทพประสิทธิ์ด้วยทุกวันพฤหัสบดีนะครับมวยมันๆมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ไม่หน้าบ้านแหละในบ้านเลยแหละ นะนอนดูกันสบายใจครับ
แล้วถ้าถ้าโทรทัศน์วางไว้หน้าบ้านนะครับ
ก็ดูหน้าบ้านก็ได้ถ้างั้นนะ ตอนนี้ต้องยกขึ้นชั้นสองกันน้ำท่วม
<laughs> ยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นครับ
ครับความเป็นไปได้อยู่ลมอีสานได้เปรียบห้าต่อสี่ครับ เป็นลูกแข็งแรง โอ้โหแข้งขวาครับ คชสารยัดไส้ ไล่แขนอยู่ โอ้จะดูลมอีสานรัดไว้ดิครับคุณน็อตล็อกไว้ดิครับ แม่แม่กุญแจนี้อ้าวแต่ยังตีได้ครับคชสาร บดเข้าไป
ตอนนี้กำลัง เล่นกำลังภายในกันอยู่ครับ ไล่แขน นี่พยายามจะต่อยครับทางด้านลมอีสาน หักมาเสียบ ก็ตีคืนเหมือนกันครับคชสาร
นะครับล็อกบนแล้วครับขวางหน้าไว้เสียบเข่าซ้าย มา ดวลกันที่ในครับตอนนี้ ดูครับใครในจะเหนียวกัน โอ้โหดูคชสารยัดมาแต่ละดอก เสียเปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับคชสาร
แรงปะทะจะเป็นยังไงครับ นี่ครับโอ้โหเด้งตีได้สวยแต่ลมอีสานนี่ก็ยัดไส้คืนมาครับ เขย่าเขย่าตีแล้วก็ล้มลงไป ลมอีสานดูดีกว่าครับเพราะว่าอยู่ข้างบน
ครับ นี่ครับคชสารเดิน บังเอาไว้ครับ ดูครับบังแล้วโต้ เนี่ยประกบในเป็นมวยเข่าธรรมชาตินะครับคชสารเนี่ย คือวงในนี่ของชอบเลย
ดอกสุดท้ายเด้งตีครับลมอีสาน
บทยกที่สามครับสถานการณ์ตอนนี้แฟนมวยมองอนาคตอีกแล้วครับ คชสารได้เปรียบสองต่อหนึ่ง เอาละมาดูกันยกสี่ ยกสี่ว่าไงครับคู่นี้
ยกนี้นี่ใครทำได้นี่ค่อนข้างจะมีภาษีดีกว่าเลยครับ
ครับมวยไทยสมัยใหม่ครับยกนี้ยกสำคัญเลย ความจริงมันสำคัญทุกยกนะคุณน็อต
พยายามจะเตะสกัดครับเบิ้ลแข้งมาลมอีสาน
ล็อกบนนะครับ โอ้โหคชสารใช้ลูกขวางหน้าไว้ ขีบสู้ตอนนี้ยัดไส้ครับลมอีสาน เดินบทเข้าไปเล็กกว่าแล้วไงเสียบโอ้โหดูครับกระทุ้งนี่สะดุ้งเลยครับคุณน็อต
ตัวงอแล้วนะทางด้านคชสารเนี่ยนี่ครับโอ้โห
โอ้โดนเข้าไปจังๆโอ้โหดูครับมีเด้งครับ โอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าออกอาการ โอ
จับ้ได้จับได้คืนได้ไหมครับเสียบคืน
โอ้โหต่างชาติตกใจครับทำไมเสียบแล้วมีเด้งด้วย โอ้โหยัดไปสองดอกครับลมอีสาน
แต่คชสารโดนแล้วก็ยังเดินอยู่ แต่ตอนนี้นี่โดนดันเข้าเชือกแล้วเสียบแล้วครับลมอีสานมาแล้วครับ
โอ้โหตื้อไม่เลิกครับ
หักมา
บิดเข้าเชือกโอ้โหเสียบเข้าไป
ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์จะมีผลหรือเปล่าครับแรงปะทะเนี่ย
ดูครับแล้วแกพาทัวร์เลยครับโอ้โหแล้วเด้งตีดอกนี้
จังหวะการตีนี่เหมือนวันชัยแรมโบ้อีสานเลยครับ
ครับเด้งเลยครับ ดูครับแกพาทัวร์แล้วครับ
ครับ ตอนนี้นี่ดันมาแล้วนะ
โอ้โหแข้งขวามาครับ ลมอีสานพยายามจะก่อติด ดันเสียบเข่าซ้าย โอ้โห
นี่ครับโอ้โหยัดไส้ด้วย
ดูครับแกแกยัดนี่มันชัดเหลือเกินคชสารนี่ออกอาการ โอ้โหตั้งกำแพงไว้กรรมการลงต้องแยกครับ
บิดกันไปบิดกันมาเลยครับ เตะขวาไม่สนใจครับคชสารเดินเข้าไป โอ้โหแต่แกดักเข่าได้เน้นจริงๆครับลมอีสาน
นี่ครับ มาสู้เข่าเลยครับลมอีสาน ในก็ได้ครับนอกก็ดี แยกมาใหม่ครับสู้กันกลางเวที เอาเท โห
โอ้โห
ลูกนี้ครับเททิ้งเลยครับ
นี่ครับเตะขวา แต่คชสารนี่มีความพยายามจริงๆครับ
ครับ
นี่โอ้โห
โอ้โหยัดเข้าไปนี่เต็มดอกเลยครับ
ดอกสุดท้ายก่อนจากนี่แก จัดเต็มเลย
สถานการณ์ตอนนี้ครับไปไกลเลยคุณน็อตลมอีสานได้เปรียบแปดสิบหนึ่ง
อือหือ
ลองไปสักสองบาทได้ไหม
บาทเดียวก็พอ
<laughs>
ครับมาดูยกสุดท้ายครับ
ก็เอาค่ารถเมล์กลับบ้านเหรอ
<laughs> คชสารนี่ไม่ใช่มวยหมัดด้วยครับจะแก้ยังไงครับเป็นรองขนาดนี้
ครับ
อ่ะจะต่อยแล้วครับ เตะขวาตอนนี้บังได้หมดเลยลมอีสานนี่ครับคืนมาอีก โอ้โหโชว์ยับเลยครับลมอีสาน
นะครับขวางไว้ครับ
อือหือล็อกและจบเลยครับล็อกแบบนี้ ไม่มีหือไม่มีอือ
นะครับเตะซ้ายครับ โอ้โหแล้วเลือดไหลด้วยครับมีเลือดออกมาคิ้วซ้ายครับคุณน็อต คชสารตอนนี้แตกซะแล้ว โอ้โหนั่นแหละครับ ลมอีสานบอกพอ
ไม่อยากทำแล้วไง เห็นเลือดแล้วมันสงสาร
ครับ
แต่คชสารบอกไม่สนใจ
ไม่สนใจนะจะเอาครับ สักโป้งหนึ่งนะ เอาแล้วครับก็ยอมรับสภาพแล้วครับ สถานการณ์ก็บนล็อกก็สารภาพกันเหมือนกัน ช่วงท้ายช่วงปลาย ไม่น่าจะมีหือมีอือกันแล้วครับ ชูเจริญมวยไทยนี่จัดแล้วไม่ค่อยขาดทุนนะช่วงนี้คุณน็อต
ครับ
เก็บได้ห้าแสนกว่าแล้วครับ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา สิบเจ็ด ตุลาคม หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหก็พยายามไม่คชสาร แต่แรงปะทะนี่ครับเสียเปรียบเลย กรรมการณรงค์รวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือให้กับคชสาร ว.วิวัฒนานนท์ชนะคะแนน ขออภัยครับเป็นทางด้านลมอีสานศิษย์ซ้ออึ่งครับชนะคะแนนคชสาร ว.วิวัฒนานนท์ไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด คะแนนทั้งสามเสียงวันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ